เราต้องกลับไปถามตัวเราเองก่อนว่าเวลาเราลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ตอนที่เราทำมั่นใจในการทำนั้นไหม เราจะมั่นใจในการทำไม่งั้นเราคงไม่เขียนมันออกมาถูกต้องป่ะแต่พอเวลาเรามั่นใจในการทำสิ่งนั้นแล้วปรากฏมีคนทักเราเราเริ่มเกิดความขาดความมั่นใจแล้วเพราะเราไม่มั่นใจตามสิ่งที่เขาพูดถ้าเรากลับไปดูตัวเองใหม่ทีนี้ถ้าเขาพูดในทางที่ถูกต้องเรากลับไปดูอันนี้มันมากเกินไปเราแค่อะไรแก้ไขใหม่แนะนำหน่อยทำยังไงแนะนำหน่อยทำยังไงพอเวลามันปรับได้มันดีขึ้นเราก็แค่เปลี่ยนตามที่เขาแนะนำถ้าเขาแนะนำถูกต้องแนะนำดีเราแก้ไขตามที่เขาแนะนำแต่ถ้าเราบอกว่าคนที่หนึ่งบอกมากเกินไปคนที่สองบอกน้อยเกินไปคนที่สามบอกพอดีแล้วคนที่สี่บอกยังไม่ได้เลยต้องลบเขียนใหม่ คำถามสี่คนนี้เราจะเชื่อฟังใครในเมื่อสี่คนนี้ไม่รู้ว่าจะเชื่อใครเลยสักคนเดียวเพราะบอกเหมือนกันเลยสักคนเดียว ดังนั้นวิธีการคือเราก็ต้องกลับไปเชื่อมั่นในตัวเองอยู่ดีว่าเราต้องแต่งตามความพอใจของเรามากที่สุดหลังจากแก้ไขตามสิ่งที่คนอื่นแนะนำมาแล้วเราไม่สามารถแก้ไขตัวเองตามความพอใจของทุกคนได้แต่เราสามารถแก้ไขตามความพอใจของตัวเองได้ตอนนี้เดี๋ยวนี้ ดังนั้นอย่างหน้าเราตัวนี้เขียนคิ้วมาไหม เขียนวันนี้มั่นใจไหม
ก็ ไม่มีคนทักอยู่
ก็ยังมีคนทักนั่นหมายความว่าคนทักคิ้วเราเป็นประจำทุกวันถูกต้องป่ะ
ตอนแรกหนูก็คือ ก็ตอนแรกมีใครทักนะคะแต่ว่าหนูก็เลยได้คิ้วทรงแบบนี้หนูก็กันไปกันมามันก็เหลือนิดเดียวใช่ไหมคะ หนูก็เลยแบบต้องเขียนทรงใหม่
แสดงว่าเราไม่รู้จักพอ พอเวลามันไม่รู้จักพอมันต่อยอดต่อขาไปเรื่อยๆมันก็เลยเกิดความชิบหายบนหน้า ถูกต้องป่ะ
บางทีเพื่อนก็จะ บางทีคิวเป๊ะใช่ไหมคะแต่เพื่อนก็ยังติอย่างอื่นอยู่หนูก็เลยว่าพอคิวหรือเปล่าหนูก็เลยการจนมันเหลือนิดเดียว
เห็นปะ เนี่ยมันเกิดจากความที่เราไม่รู้จักพอด้วยการฟังคนอื่นมากเกินไปเรารู้ไหมว่าทุกวันนี้ อาจารย์โดนคนตำหนิเยอะมากทำไมไม่พูดแบบนี้ทำไมไม่ทำแบบนั้น เชื่อไหมถ้าอาจารย์ฟังทุกคนพูดวันนี้อาจารย์จะเดินมาไม่ถึงจุดนี้ได้เลย เรารู้ไหมตั้งแต่วันแรกที่อาจารย์ไลฟ์สดครอบครัวอาจารย์เนี่ยกลัวมาก กลัวว่าอันตรายจะเกิดขึ้นกับตัวอาจารย์และอันตรายจะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวอาจารย์ปะฉาดากับทุกคนแม้แต่กับทุกศาสนาเข้ามาเดเบตอะไรต่างๆทุกคนกลัวไปหมดลูกศิษย์ก็กลัวเตือนอาจารย์อาจารย์เบาลงหน่อยมาแล้วถ้าวันนั้นอาจารย์ฟังทุกคนนะวันนี้อาจารย์เดินไม่ถึงจุดนี้ได้เลยเพราะอาจารย์เนี่ยฟังตัวเองและอาจารย์พิจารณาทุกอย่างตามหลักเหตุและผล คำถามคือการแต่งหน้าของเราเราพิจารณาตามหลักเหตุและผลดีแล้วหรือยังคิ้วพอดีไหมปากพอดีไหมจมูกพอดีไหมหน้าพอดีไหมแล้วเรามองหน้าตัวเองหน้าตัวเองสวยไหมเราพอใจกับหน้านี้ไหมถ้าเราพอใจกับหน้านี้แล้วเราจะถามหาความพอใจในห้องเนี้ยมันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ดังนั้น ทุกคนในที่เนี้ยถ้าให้เอากระดาษกับปากกาจดใส่กระดาษ ลองดูเราว่าตัวเราเองเนี่ย สวยหรือไม่สวยให้ทุกคนลงความเห็น เราคิดว่าทุกคนจะบอกว่าเราสวยเท่า 100% ในห้องนี้เป็นไปได้ไหม
ไม่ได้
แล้วจะบอกว่าเราขี้เหร่ทุกคนเป็นไปได้ไหม มันไม่เป็นอยู่แล้วไม่ใช่อาจจะมันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้มันจะมีคนมองว่าเราสวยและมันจะมีคนมองว่าเราไม่สวยและมันจะมีคนมองว่าเฉยๆมันเป็นธรรมดาของโลกดังนั้นสุดท้ายแล้วเราต้องกลับมาพอใจตนเองไม่ใช่ทำตามความพอใจของคนอื่นถ้าเรามัวจะทำตามความพอใจของคนอื่นสุดท้ายแล้วคนที่ล่มจมล้มเหลวคือตัวเรา ถ้าอาหารหนึ่งอาหารหนึ่งรสชาติอย่าง เขาเรียกว่าอะไรไข่เจียวปูเจ๊ไฝก็ได้มิชลินถ้าไข่เจียวปูเจ๊ไฝมิชลินเนี่ยเขามัวแต่ฟังคน100 คนแล้วเปลี่ยนตาม100 คนอาหารนี้จะขายสำเร็จได้ไหมไม่มีทางสำเร็จได้ดังนั้นถ้าเรามัวจะเปลี่ยนคิ้วจากการฟังความพูดของคน10 คน20 คนตามเพื่อนเรา หน้าเราจะไม่มีโอกาสสวยเลย เพราะอะไรเรามัวแต่เปลี่ยนอยู่ได้มันจะไม่มีคำว่าคงที่เลยดังนั้นขอให้มั่นใจในสิ่งที่ทำถ้าเขาตำหนิติติงเราเห็นว่าจริงตามนั้นเปลี่ยนแปลงแก้ไขแต่ต้องกลับมาดูว่ามันพอดีหรือยังถ้ามันพอดีแล้วควรจะยุติกับการกระทำนั้นแค่นั้นเลยง่ายๆเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เลิกฟังคนอื่นเยอะแต่ก็ไม่ใช่ไม่ฟังกูเลยนะไม่ฟังเลยก็ไม่ได้นะบางคนก็มั่นหน้ามั่นใจเกินไปลอยหน้าลอยตาตัวเองไม่สวยเลยแต่คิดว่าสวยอย่างนี้ก็เกินไปนะอันนี้เกินไปนิดนึงเพราะฉะนั้นต้องเอาพอดีพอดี